รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะรายการส่องธรรมมาพบกับท่านผู้ชมแบบนี้เป็นประจำในทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะและการเดินทางของพวกเราทีมงานยังคงเดินทางไปตามวัดต่างๆนอกเหนือจากจะประชาสัมพันธ์ให้วัดเหล่านั้นแล้วเรายังนำความสวยงามมาฝากด้วยค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับผู้รับชมรับฟังในรายการทุกๆท่าน วันนี้ จะพูดถึงเรื่อง อ่อนน้อมถ่อมกายจิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชนทุกคนสรรเสริญ กระด้างถือดีมิมีจำเริญน่ารักเหลือเกินอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านเด็กต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะยังต้องเดินตามทางผู้ใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นคติธรรมข้อนี้ มีมาใน สาธุนรธรรม ว่า เดินตามทางคนดีที่อยู่หน้า มือที่เลี้ยงเรามาจงอย่าเผา อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเรา คนโง่เขลาไร้สติอย่าริตาม ฉะนั้นก็อยากให้ ลูกๆทุกคนทั้งวัดสระแก้วแล้วก็ที่อื่นว่า หนึ่งเราจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง ต้องคิดสร้างสรรค์คิดให้เป็นประโยชน์สิ่งไม่เป็นประโยชน์อย่าคิด บางคนคิดแล้วก็ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีที่เขาพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าเป็นบ้า อย่างนั้นก็มี คิดสร้างสรรค์ แล้วก็ให้เราทุกคนรู้จักแบ่งปัน และเมื่อเรา ยังเป็นเด็กในเมื่อยังเด็กเล็กน้อยค่อยศึกษาสร้างปัญญาให้มากเป็นรากฐาน เป็นเสบียงเลี้ยงตนไปจนนานตลอดกาลสันตินิรันดร นั้นเด็กต้องเรียนหนังสือก่อน เพราะยังต้องขอพ่อแม่ใช้ขอพ่อแม่กินอยู่ ยังทำมาหากินไม่ได้ ก็จะต้องพึ่งพ่อแม่ก่อน แต่ที่พึ่งสำคัญที่สุดคือตัวเอง ตรงนี้สำคัญ คนเรากินคนเดียวไม่มีความสุข การเกิดมาเป็นผู้ให้เนี่ย บ่งบอกอนาคต ตายไปแล้วเกิดใหม่จะเกิดมาในตระกูลที่มั่งมีสีสุข เพราะให้ทานแบ่งปัน แล้วคนรักษาศีลก็ เกิดมาจะมีผิวพรรณสะสวยงดงาม ไม่วิกลไม่วิการ นะ เมื่อวานเนี่ยดูทางทีวีเป็นนักร้องเกิดมาแขนขาดขาขาด แต่ไปใส่แขนเทียมใส่ขาเทียม แล้วก็มาร้องเพลง พัฒนาตัวเองว่างั้นจะไม่จะเห็นว่าตัวเองขาขาดแล้วว่าทำอะไรไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหมาะสม เราต้องช่วยตัวเองก่อน หนึ่งช่วยตั้งใจเรียนให้มีความรู้ สองทำอะไรได้ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวพ่อแม่ ก็ทำทำทุกอย่างไม่ได้นึกละอายแก่ใจไม่อายใคร ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ยิ่งทำให้คิดสร้างสรรค์ตัวเองมากขึ้น ก็ทำประโยชน์หาเงินหาทองได้ตลอดมา เนี่ย ฉะนั้นเราต้องรู้จักแบ่งปัน ถ้าเราให้ชาติหน้าเราสบาย เรารักษาศีลชาติหน้าเราจะมีผิวพรรณวรรณะดีรูปร่างดี ไม่วิกลไม่วิการ แล้วเจริญภาวนานั่งสมาธิภาวนา เราก็จะมีสติปัญญา นั้นถ้าเราเกิดมาชาติใดก็แล้วแต่ มีความร่ำรวย มีผิวพรรณวรรณะดี ไม่วิกลวิการแล้วก็มีสติปัญญานี่ก็สุดยอดของมนุษย์แล้ว นะจะเอาอะไรอีกแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว มีการศึกษาดีมีสติปัญญาดี เนี่ย แล้วก็ข้อสุดท้ายก็ให้ยึดมั่นกตัญญู กตัญญูแม้กับต้นไม้สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ต้องกตัญญู เหมือนอย่างบ้านเรือนเราเนี่ยเราสร้างมาอาศัยที่กินหลับนอน กันแดดกันฝนเนี่ย เรากตัญญูต่อบ้านเรือนของเราตรงไหนมันผุพังเราก็ต้องซ่อมแซมเสียรีบซ่อมแซมให้ดี เพราะเราอาศัยเป็นที่พักที่อยู่ที่หลับที่นอน เนี่ยเราต้องคิดบ้างแต่นี่เราไม่ค่อยได้คิดฉะนั้นก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ดูรายการนี้ ที่ท่านได้นำข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าไวๆของกินของใช้ต่างๆพร้อมทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบาย มามอบให้วัดสระแก้วสงเคราะห์เด็กกำพร้ายากจน เป็นการต่ออายุให้กับเด็กกำพร้ายากจนเป็นการเติมเต็มให้กับเด็กกำพร้ายากจน เป็นการ เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กกำพร้ายากจนได้เอาเป็นแบบอย่างเป็นต้นเป็นต้นเป็นแบบอย่าง ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติ ร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ท่านผู้รับชมรับฟังได้ถวายทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม ขอให้มีสติปัญญาเลิศล้ำรู้แจ้งเห็นจริงในพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจนถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันขอเจริญพร
เรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมดรวินัยปานแดงครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจนกุลอุปถัมภ์นะครับ โรงเรียนวัดสระแก้วตั้งอยู่ที่ เลขที่หนึ่งทับหนึ่งร้อยสิบแปด ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับเป็นโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนานะครับเด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์และยากจนของวัดสระแก้ว อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระครูประหลัดสุวัฒนบัณฑิตคุณ เจ้าคณะอำเภอป่าโมก เป็นเจ้าวาดวัดสระแก้วนะครับซึ่ง นักเรียนในสถานสงเคราะห์อยู่ในความอุปรักษ์ของท่านซึ่งจะต้องเลี้ยงดูทั้งอาหาร เครื่องที่เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยนะครับรวมทั้งการดูแลรักษาโรคด้วยนะครับ ก็ เป็นที่ยอมรับกันว่าโรงเรียนวัดสระแก้วนั้นเป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพและผมเองในฐานะที่มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ครับก็มีจิตใจแน่วแน่แล้วก็จะสอนลูกๆอยู่เสมอคือ คนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่เลือกเป็นคนดีได้การศึกษาจะแก้ปัญหาความยากจน ได้ ใน ก็ขอให้ลูกๆเนี่ยตั้งใจเรียนเรียนให้มากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะบอกว่าครูเนี่ยไม่สามารถจะสอนให้ทุกคนเป็นคนเก่งได้ทุกคนแต่คุณครูเนี่ยทุกคนก็อยากจะเห็นลูกศิษย์เนี่ยเป็นคนดีทุกคน เป็นคนดีของ พ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เป็น คนดีของประเทศชาติแล้วก็เน้น ให้ลูกศิษย์ทุกคนนั้นมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ ในโรงเรียนวัดสระแก้วนั้นเป็นมีที่มากมายนะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลาย ในเรื่องเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วผมเองก็คิดว่า เราจะทำอย่างไรให้โรงเรียนเราเนี่ยน่าอยู่ นะครับน่าทำงาน กับบรรยากาศเหล่านี้ก็กำลังจะเกิดขึ้น เรื่อยๆนะครับและสวยงามขึ้นวันดีวันดีคืนเพราะว่าเรามีคุณครูที่คอยช่วยเหลือ นะครับดูแลซึ่งกันและกันก็ทำให้โรงเรียนนี้ อบอุ่นนะครับมีความ รักมีความสามัคคีกัน นะครับเป็นอย่างดี ใน อันหนึ่งก็คือผมเองก็มีแนวคิดที่จะทำงานก็คือจะทำยังไง มีสโลแกนที่ว่าเด็กโรงเรียนวัดสระแก้วนั้นเป็นคน หัวโต ตัวใหญ่ใจกว้าง คำว่าหัวโตก็คืออยากจะเห็นเด็กนั้นเป็นคนเรียนเก่ง ตัวใหญ่ก็คือเด็กมีความมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับรักการออกกำลังกายใจกว้างก็คือมีจิตนะครับ สาธารณะแล้วก็อยากช่วยเหลือสังคมมีคุณธรรมจริยธรรมมีคุณลักษณะอันที่อันพึงประสงค์ นะครับสิ่งเหล่านี้อยากจะปลูกฝังให้ลูกๆเราได้มีให้มากๆเราจะได้ทำให้ประเทศชาติเรานั้นได้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับโรงเรียนเรานั้นเป็นโรงเรียนการกุศลที่จัดการศึกษาให้เปล่าแก่นักเรียน สิ่งที่อยากจะขอความกรุณาจาก ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ดูได้ชมหรือได้รับฟังก็คือมีอะไรที่พอจะอุดหนุนโรงเรียนได้เรายินดีรับนะครับจะเป็น อาหารกลางวันเครื่อง นุ่งห่มหรือว่าหนังสือเรียนเข้าห้องสมุดต่างๆหรือคอมพิวเตอร์นะครับเรายังขาดอยู่อีกมากนั้นก็ขอความ อนุเคราะห์ความปรามเมตตาจากท่านที่มีความเมตตาแก่เด็กกำพร้ายากจนเหล่านี้นะครับได้เข้ามาช่วยกันดูแลประเทศชาติเราก็จะได้มีประชาชนที่มีการศึกษาดีนะครับแล้วก็มีความสุขด้วยกันทั่วหน้าครับ
เวลาสำหรับรายการส่องธรรมประจำสัปดาห์นี้หมดลงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมสามารถจะติดตามรับชมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียได้ค่ะ และในขณะเดียวกันพูดคุยกันนะคะในแฟนเพจของรายการ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ